สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังชมในประเทศไทยและอีก177ประเทศทั่วโลกครับ
ครับมาพบกับ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะครับ ซึ่งเราวันนี้เราก็มาจัด
ครับ
สัญจรที่กรมการกงสุลเช่นเดิมนะครับ
ครับ ก็จะเปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ วันนี้ก็มีเรื่องที่น่าสนใจ
ฮะ
นำเสนอครับ เรื่องแรกขอไปที่ประเทศเปรูก่อนนะครับ
ครับ
นายจุลพงษ์ โนนศรีชัยนะครับ ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เป็นหัวหน้าคณะผู้แทนไทยนะครับ เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการร่วมระหว่างไทยและเปรูครั้งที่ 3 แล้วก็ร่วมกิจกรรมต่างๆ พร้อมกันนี้ ก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิดสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลิมาแห่งใหม่นะครับ
ครับ
ตั้งอยู่ที่ถนนโคโลเนลโปทินโลนะเขต ซานอิชิโตนะครับเพื่อรองรับการขยายตัวของเจ้าหน้าที่และสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่เติบโตเพิ่มขึ้นระหว่างไทยและเปรู โดยมีนายโฮเซ่เบอร์ลานนะครับอาลานีบอนผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเปรูมา ร่วมเป็นเกียรติในงานด้วยครับ
ครับผมเรื่องที่2กลับมาที่ประเทศไทยนะครับคุณณัฐพันธ์ตรีเมฆยังมีรายงานจาก โครงการ From Friendship to Friendship Media Femtrip ครับที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับได้เชิญคณะสื่อมวลชนออสเตรเลียและสื่อมวลชนไทยในออสเตรเลียมาทัศนศึกษาสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในประเทศไทยครับโดยวันนี้จะพาไปชมในย่านไชน่าทาวน์นะครับหรือย่านเยาวราชในกรุงเทพนี่เองครับคุณนำฤทธิ์ครับโดยมีนายเดวิดทอมสันเชฟดังระดับโลกของ ระดับโลกนะครับของออสเตรเลียเนี่ยที่เข้าใจในอาหารไทยสามารถนำตำรับตำราอาหารไทยนะครับของในแบบโบราณและปัจจุบันมาประยุกต์ได้อย่างอร่อยเลยนะครับมาร่วมงานด้วยนอกจากนี้ก็ยังได้ชมและก็ชิมอาหารที่ร้านหอยทอดนายหมงนะครับของนายชิกหมงแซ่ตันซึ่งโด่งดังมาถึง36ปีด้วยกันแล้วนะครับนอกจากนี้ยังพาชมบ้านเรือนของชุมชนในซอยแสงวัดนะครับต่อด้วยนั่งเรือไปรอบๆคลองธนบุรีเที่ยวตลาดคลองมะยมนะครับและเดินชิมผลไม้เลิศรสต่างๆมากมายเลยทีเดียวครับ
ครับนั่นก็เป็นสาระช่วงแรกนะครับ
ครับ
ช่วงต่อไปพบกับช่วงคนไทยไกลถิ่นแล้วก็นาทีธรรมนาทีทองครับ
ไปชมกันครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้นำผู้ชมมาอยู่ย่านไชน่าทาวน์นะครับที่เมืองโจฮันเนสเบิร์กนะครับแอฟริกาใต้ตอนนี้อยู่ที่ร้านไทยซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่กับเจ้าของร้านด้วยนะครับคือคุณปาสวัสดีครับ คุณปาแนะนำตัวเองนิดนึงคุณชื่อจริงอะไรครับ
ชื่อสุนทรีเนียมสุขค่ะ
คุณปานะครับ
ค่ะ
ช่วยเล่าที่มาหน่อยครับว่ามาทำธุรกิจในแอฟริกาใต้ได้ยังไงครับ
คือแฟนเป็นคนเปิดธุรกิจอะค่ะก็เลยชวนกันมาทำ
อืมครับ
ตอนแรกก็มีหุ้นส่วนอยู่ด้วยแล้วก็เขาก็แยกออกไป
ครับ ครับ ขยับมาตรงนี้ครับอ๋อเขามีธุรกิจหุ้นส่วนอยู่แต่ว่าตอนนี้แยกตัวออกไปแล้ว
ค่ะ
ตอนเปิดใหม่ๆเรามีลูกค้าเยอะไหมครับสมัยก่อนเนี่ยตอนเริ่มเปิดใหม่
ก็ยังไม่ค่อยเยอะค่ะ
ๆอืมครับ
ค่ะ
คนมาซื้อส่วนใหญ่เป็นคนไทยเราเองหรือว่า
คนไทยแล้วก็ฝรั่งด้วยค่ะ
อืมส่วนใหญ่สัดส่วนใครมากกว่ากันไทยหรือว่าต่างชาติ
ค่ะแต่ ไทยค่ะ
อ๋อครับผมและขนาดคนอยู่เมืองไกลๆนี่เขาก็ต้องมาซื้อที่เราไหมฮะหรือว่า
ค่ะ ซื้อค่ะคือโทรมาสั่งแล้วเราก็ส่งทางคาโก้ให้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับผมเป็นไงบ้างครับเปิดมาเนี่ยเราอยู่ในย่านของคนจีนเนี่ยมีปัญหาไหมทำไมถึงว่ามาอยู่ในย่านของคนจีนได้
ไม่มีค่ะคนจีนที่นี่ดีดีค่ะดีมากๆเลยค่ะช่วยเหลือทุกอย่างค่ะ
เขาก็โอเคกับเราดีอ๋อครับ ครับ อืมขโมยนะครับหรือว่าพวกมิจฉาชีพที่เราจะเจอตามท้องถนนเนี่ยเราเจอไหม
คือ เจอค่ะก็เจอค่ะแต่ตรงนี้เรามียามพวก
อืม
security แถวนี้ค่ะ
อืมเคยเจอไหมเหตุการณ์ตื่นเต้นแบบว่ามีคนก็มา
ก็พี่ฝนเจอค่ะส่วนมากพี่
เป็นยังไงครับเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย
คือเขาปล้นกันข้างนอกเนี่ยค่ะแล้วก็
ตรงหน้าร้านเราเลยนะครับครับอืม
ใช่ค่ะค่ะแล้วก็ยิงโดนกระจกด้านนู้น
โอ้โหนี่ก็เป็นเหตุการณ์ตื่นเต้นครั้งสำคัญของร้านนี้เลยนะครับแต่จริงๆแล้วโดยทั่วไปไม่ได้มีอันตรายอะไร
ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่มีอันตรายอะไรค่ะค่ะ
ครับ อยากจะฝากไปถึงคนไทยครับที่เขาอยากจะมาทำธุรกิจ ในเนี้ยในแอฟริกาเนี่ยนะครับ
ส่วนมากก็เขาจะนิยมเปิดสปามากกว่าค่ะแล้วก็ร้านอาหารแล้วก็
อืม
พวกเนี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
เอาละครับขอบคุณคุณปาสุนทรีนะครับขอบคุณมากครับครับ
ในโลกนี้จะไม่มีใครได้ทุกอย่างดังที่หวัง และจะไม่มีใครพลาดหวังทุกอย่างไป แต่ทำไมคนบางคนผิดหวังแล้วรับความจริงข้อนี้ไม่ได้ แต่ทำไมบางคนทั้งๆที่ผิดหวัง แต่กลับลุกขึ้นมาสมหวังอีกครั้งหนึ่ง คนเช่นนี้ก็เป็นเพราะว่าเขาไม่เคยมองความผิดหวังว่าเป็นสิ่งที่มาทำร้ายเขา แต่เขามองว่าความผิดหวังนั่นเองเป็นนั่งร้านของความสำเร็จ ยกตัวอย่างเช่นคนอย่างโทมัส อัลวา เอดิสัน ซึ่งครั้งหนึ่งเคยผลิตเครื่องมือที่จะทำให้เรามีหลอดไฟฟ้าใช้อย่างทุกวันนี้ เอดิสันผิดหวังนับร้อยนับพันครั้ง กล่าวกันว่าเขาเคยผิดหวังถึง 9,999 ครั้ง จนกระทั่งผู้ช่วยวิจัยลาออกทั้งหมด แต่เขาไม่ยอมทิ้งงานกลางคัน และในที่สุดครั้งที่หมื่นเขาก็ประสบความสำเร็จ มีคนถามว่าอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จในการทดลองผลิตหลอดไฟฟ้า เขาตอบว่าข้าพเจ้าไม่เคยมองว่าความล้มเหลวนั้น เป็นเครื่องมือที่มาทำร้ายข้าพเจ้า แต่ข้าพเจ้ามองว่าความล้มเหลวนั้นก็คือเครื่องมือในการทำให้ข้าพเจ้าได้เรียนรู้นับครั้งไม่ถ้วนต่างหาก นี่เองคือหัวใจของการรับมือกับความผิดหวัง มองทุกอย่างเป็นครู แล้วเราจะมีใจสู้กับทุกๆเรื่องของชีวิต
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellence in Quality Excellence in Services
วันนี้ช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ผมก็ยังอยู่กับท่านกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ คุณดำรงไข้ควรครับ สวัสดีครับท่านกงสุลใหญ่
สวัสดีครับ
วันนี้เราคุยกันต่ออีกวัน
ครับผม
นะครับคือวันนี้ หลังจากเราทิ้งท้ายไว้เรื่องท่านมีความมุ่งมั่นในการที่จะทำงานให้กับทั้งชุมชนไทยนะฮะในภาครัฐภาคเรียกว่าภาคประชาชน
ครับผม
นอกเหนือจากงานภาคราชการซึ่งมีมากมายอยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้ผมอาจจะใช้ชื่อ หัวข้อที่จะถามท่านเนี่ยรวมเลยว่าเป็นการพัฒนา
ครับ
ท่านมาเนี่ยเท่าที่สังเกตติดตามผลงานท่านคือท่านได้มุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาชุมชนไทยเข้มแข็งทำไมจุดที่ถึงได้หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาก่อน
คือผมถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะฮะ
ครับ
สำหรับประเทศไทยแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่แคลิฟอร์เนียนะฮะ
ครับ
ทำไมถึงเป็นเรื่องสำคัญก็คือว่าในเวลานี้เนี่ยนะฮะประเทศไทยเนี่ย คนไทยไม่ได้แค่อยู่ในประเทศไทย
ครับ
นะฮะมีคนไทยที่อพยพไปอยู่ในต่างประเทศมากมายนะฮะก็เหมือนคนจีนเมื่อสมัยหนึ่งนะฮะเขาอพยพไปอยู่ต่างประเทศนะครับณเวลานี้เนี่ยคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยเริ่มเป็นตัวเป็นตนนะฮะเป็นชุมชนนะฮะเริ่มเสริมสร้างความเข้มแข็งอะไรต่างๆเราก็คิดว่าคนเหล่านี้เนี่ยประเทศไทยน่าจะใช้ประโยชน์นะฮะน่าจะสร้าง
ครับ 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 ครับ
network อะไรต่างๆกับคนเหล่านี้นะฮะ คนเหล่านี้เนี่ยเขาจะช่วยเราในหลายหลายด้านนะหนึ่งก็คือทุกคนนี่ก็เป็น ambassador นะทุกคนเป็นทูตนะฮะที่จะช่วยประชาสัมพันธ์ประเทศไทยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
สองก็คือว่าคนเหล่านี้จะช่วยในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะฮะให้กับประเทศไทยคนเหล่านี้จะช่วยในเรื่องของการนำสินค้าจากประเทศไทยเข้ามาที่นี่และที่สำคัญอีกประการก็คือว่าคนเหล่านี้จะเป็นคนที่ดูแลผลประโยชน์ให้กับประเทศไทยนะฮะ
ครับ ครับ
ในภาพใหญ่กับทางฝ่ายการเมืองสหรัฐนะครับ ขณะนี้คนของเราเนี่ยอยู่ในสหรัฐอเมริกานะฮะแล้วหลายคนเนี่ยเป็นพลเมืองของสหรัฐมีสิทธิในการที่จะลงคะแนนเสียง
ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าในระบอบประชาธิปไตยนักการเมืองทุกคนก็ใส่ใจคะแนนเสียงเพราะฉะนั้นเขาจะเริ่มใส่ใจคนไทยนะครับ ประเทศไทยเดือดร้อนอะไรนะฮะเราไปเจรจาที่ DC นะก็ได้ผลในระดับหนึ่งแต่ถ้าหากว่าเราใช้คนของเรานะฮะผ่านนักการเมืองเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้เราดูแลผลประโยชน์นะได้ดียิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยมีความสำคัญนะฮะเมื่อเราเห็นว่าเขามีความสำคัญเนี่ยผมก็คิดว่าก็เป็นหน้าที่ของประเทศไทยนะครับที่จะต้อง ทำความสำคัญอันนี้ให้มีความสำคัญมากยิ่งขึ้นนะครับจะสำคัญมากยิ่งขึ้นได้อย่างไรก็คือว่าคนของเราเนี่ยนะฮะหนึ่งก็จะต้องมีจำนวนที่ มากขึ้นไม่ใช่มาอยู่ในประเทศนี้เราก็ไม่ปรากฏตัวนะครับเราอยากจะให้จำนวนของคนไทยในการสำรวจอย่างเป็นทางการของฝ่ายสหรัฐเนี่ยครับ ตัวเลขสูงขึ้นใกล้เคียงความจริงที่มากที่สุดนะฮะนั่นเป็นประเด็นแรกประเด็นที่2ก็คือว่า เราเนี่ยควรจะรวมตัวกันให้เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับถ้าเรามี เอกภาพมีความสามัคคีอะไรต่างๆเราก็จะมีพลังนะครับ อันที่3ก็คือว่าเราควรที่จะมีต้องเรียกว่าแพลตฟอร์มนะฮะมีฐานมีองค์กรอะไรต่างๆนะฮะที่จะรวมคนไทยเข้ามาทุกส่วนนะครับแล้วก็4ก็คือว่าเราจะทำยังไงที่ให้คนไทยกับนักการเมืองสหรัฐสามารถจะเชื่อมโยงกันได้อันนี้คือสิ่งที่ผมพยายามจะทำนะฮะในแคลิฟอร์เนีย
ก็นี่จึงเป็นจุดหนึ่งใช่ไหมฮะที่ท่านหันมาเรียกว่าฟื้นฟูและให้การสนับสนุนของสมาคมองค์กรเกี่ยวเรื่องการค้าแล้วก็ชุมชนไทย
ครับ
ในลอสแองเจลิสก่อนเพื่อนเลย
ครับคือความตั้งใจผมเนี่ยก็คือว่าเราเนี่ยควรจะเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนใน3ด้านนะฮะ
ครับ
ด้านหนึ่งก็คือด้านธุรกิจนะฮะ
ครับ
ภาคธุรกิจอันที่2ก็คือในซีกของการเมืองแล้วก็อันที่3ก็คือวัฒนธรรม
ครับ
นะครับ ใน3ด้านที่ผมดูแล้วเนี่ยผมอยากจะ หลังจากดูแล้วเนี่ยคิดว่าเราควรจะเริ่มต้นที่ภาคธุรกิจนะฮะ
ครับ
ซึ่งผมถือว่าเรามีความพร้อมมากคนอื่นๆนะฮะ
ครับ
ที่เนี่ยนะฮะควรที่จะมีหอการค้านะฮะเกิดขึ้นนะครับเราก็คิดว่าถ้าหอการค้าเกิดขึ้นก็จะเป็นประโยชน์สำหรับประเทศไทยนะฮะในแง่ที่ว่าคนเหล่านี้ก็จะ
ครับ
ช่วยดูแลปกป้องนะฮะผลประโยชน์ทางการค้าของเรานะฮะช่วยในการที่จะนำเข้าสินค้าต่างๆจากประเทศไทยช่วย
ครับ
ในแง่ที่จะ อะไรทำให้เกิดกิจกรรมความเคลื่อนไหวทางธุรกิจการค้าต่างๆระหว่างกันนะครับและขณะเดียวกันผมก็คิดว่าถ้าหากว่าเราทำให้เกิดหอการค้าแล้วก็เกิดมีการช่วยเหลือ
ครับ
ในแวดวงของพวกเรากันเองเนี่ยนะก็จะยิ่งทำให้เรามีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะก็เลยมาทำที่ตรงนี้ผมทำให้หอการค้านี่เป็นหอการค้าเปิดนะครับท่านจะมีธุรกิจหรือไม่มีธุรกิจท่านก็เข้ามาร่วมได้เราอยากจะได้คนอื่นๆนะเพื่อจะมี
ครับ ครับ
connection อะไรต่างๆใช่ฮะ
คือหมายว่าให้มาช่วยกันระดมความคิด ในเรื่องที่จะหาทาง
คือทั้งความคิดแล้วก็ connection
ครับ
นะฮะ connection เนี่ยจะสำคัญยิ่งกว่าความคิดสำหรับผมนะฮะ
ครับฟังจากท่านดูแล้วเนี่ยมันเยอะนะครับผมคิดว่าวันนี้ก็คงไม่พอ ต้องคุยกันต่อในหลาย ๆ เรื่องนะฮะก็ซึ่งวันนี้เราก็ต้อง ลาท่านผู้ชมไปก่อนว่าในเรื่องของนโยบายการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ยังมีเรื่องราวสำหรับ ที่จะให้ท่านผู้ชมได้ทราบจากกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสนะครับ ขอบคุณมากครับท่านกงสุลใหญ่ครับ
ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
เข้าสู่ช่วงปฏิทินต่างแดนนะครับขอเริ่มที่ประเทศอินโดนีเซียก่อนครับนายธนาธิป
ครับ ฮะ
อุปัติสิงห์นะครับเอกอัครราชทูตณกรุงจาการ์ตานำในการตระกูลหุ่นนะครับ ประธานและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทเครือซีเมนต์ไทยจำกัด และคณะผู้บริหารเข้าเยี่ยมคารวะนายซูซินโลบัมบังยูโดโยโนนะครับประธานาธิบดีอินโดนีเซียนะครับที่ทำเนียบประธานาธิบดีกรุงจาการ์ตาในโอกาสที่ไป เรียกว่าเปิดฐานธุรกิจในอินโดนีเซีย
ครับก็ยินดีครับกับธุรกิจของไทยที่ใหม่ครับอีกปฏิทินครับไปที่ประเทศเยอรมนีโดยคุณนงลักษณ์ใจสงเทรฟนะครับประธานเครือข่ายหญิงไทยในยุโรปขอเชิญผู้สนใจนะครับสมัครเป็นกรรมการบริหารเครือข่ายโดยสมัครได้ที่คุณพยุงศรีอาดัมประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งก่อนวันที่ 23 เมษายนที่จะถึงนี้นะครับหรือที่ทางอีเมลพยุง payuada@aol.com ครับ
ครับซึ่งเราก็ขึ้นที่ให้ชมทางหน้าจออีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับท่านผู้ชมที่มีข่าวสารสาระจะให้ทางรายการนำเสนอนะครับ ส่งมาได้ทางอีเมลนะครับ thaioverseas1@gmail.com
ครับและติดตามข่าวสารย้อนหลังได้นะครับที่
YouTube นะครับ Thailand Report นะครับเราจะดูวันไหนก็เติมวันที่เข้าไปเลย
ครับ ครับ
นะครับ ก็จะปรากฏให้ชมกันได้ นอกจากนี้ก็ติดตามได้ชม ได้ชมได้อีกทาง
ทางเครือข่ายของเคเบิลทีวีใช่ไหมฮะ
นะครับรายการช่อง Bangkok TV ของเครือข่ายเจริญเคเบิลทีวีซึ่งรับชมได้
ครับ
ทางอินเทอร์เน็ตทั่วโลกด้วยเหมือนกัน
ครับลืมชมวันไหนก็ย้อนกลับไปชมทางอินเทอร์เน็ตได้นะครับวันนี้เรามีบริการมากมายเลยทีเดียวครับ
ครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วเราสองคนขอลาไปก่อนครับ ผมดาริศ วิยกุลครับ
และผมการเหมสิริครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน